ปลดล็อกดวงชะตาชาวราศีกันย์ปี 2567 ดวงชะตาวาสนาดีที่สุด ร่ำรวยเงินทองตลอดทั้งปี น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ และยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังนั้น ขอให้ท่านพิมพ์คอมเมนต์ว่า ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นพลังงานแห่งบุญ และคลื่นพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย เพื่อเป็นการเปิดดวงมหาโภคทรัพย์ เปิดดวงมหาเศรษฐี เปิดดวงมหาเฮงมหารวย ถ้าพิมพ์เสร็จแล้วขอเชิญทุกคนทุกท่านไปรับชมรับฟังกันได้เลย สวัสดีครับ ชาวราศีกันย์ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้เป็นคำทำนายของชาวราศีกันย์ในปี 2567 ซึ่งในปี 2567 นี้